สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคนนะจ๊ะมาจ้ามื้อนี้เราจะมาตัดผมด้วยตัวเองนะจ๊ะ ผมเราก็ยาวๆนะจ๊ะแล้วมันก็เป็นผมที่เสียจากการทำสีผมนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมา ทำการตัดผมด้วยตัวเองนะจ๊ะอุปกรณ์ของเราก็จะมี นี่เลยจ้ามีกรรไกร แบบซอยแล้วก็แบบธรรมดา มีหวี มียางรัดผมนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาทำการรวบผมกันก่อนนะจ๊ะ มาเริ่มเลยจ้ะ เราก็จะเอาผมมาแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยว นี่นะจ๊ะเราก็จะทำการรวบมาไว้ข้างหน้าแบบนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะหวีให้มันเรียบๆนะ หวีลงมาให้เรียบๆ เราจะหวีลงมาเราก็จะไว้จังซี่เลยนะจ๊ะ เราจะหวีลงมาจนกว่าผมเราจะเรียบตรงกันได้ที่จนกว่าเราจะพอใจเลยนะจ๊ะ นี่ พอเราหวีได้แบบนี้นะจ๊ะเราก็ทำการ มัดกันเลยจ้ะ เราจะรวบให้มันแน่นๆนะจ๊ะ เวลาตัดก็จะง่าย นี่จ้ะก็จะได้เป็นแบบนี้เลย ผมยาวแล้วก็มันบ่งามนะจ๊ะมันแตกปลาย แล้วก็ดูแลยากความเราก็จะตัดออกไป ประมาณส่ำนี้นะจ๊ะ เนี่ย แล้วก็ มามัดตรงนี้อีกรอบนึงตรงที่เราจะตัดเลย เดี๋ยวเราจะมาทำการตัดกันเลยนะจ๊ะ ต้องตัดแบบนี้นะจ๊ะ เพราะว่า ผมมันยาวแล้วมัน ตัดยากนะจ๊ะตัดแบบนี้เลย ตัดแบบนี้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราค่อยมาเล็มปลายเอา ค่อยมาตัดออกอีกเทื่อนึง นี่จ้า เดี๋ยวเราก็มาหวี เช็คเบิ่งว่าที่เราตัดออกไปมันเท่ากันบ่ ออกเร็วๆ เร็วๆ อย่าเล่น
แม่
ไม่เล่น
แม่
ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะหนังยางออกเลยจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยจ้า ว่าจะเป็นแบบไหนนะจ๊ะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ จะได้แบบนี้เลย จักสิผ่านบ่ผ่านคือไปตัดอยู่ร้านนะจ๊ะ แต่ว่าก็ด้วยความสะดวกสบายของเรานะจ๊ะ ตัดเองเลย บ่ต้องเสียเงินจ้าง ก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างหลังกัน เดี๋ยวเราค่อยไปเล็มปลายมันออกนะจ๊ะ ไปเล็มแบบถ้าเรามักแบบใดเราก็ค่อยไปแต่งอีกทีนึงนะจ๊ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้ะ